เปิดคลิป เราจะมา jump scare เซอร์กันทุกคน <laughs>
ที่ perfect แน่นอน
ฟังไป เราไม่ได้เอามออร่ามานะ จีว่าไม่จี ตกนะตกนะ ของตกของตก ตกนะตกนะตกหมดตกหมดตกหมด มีคนวิ่งสวนเรานะ ไอ้เน่ มีไม้ตรงนี้ ยัดเลยตกตกของตก ไม่ได้ใช้ครับ ดึงละ ไปยากพับ ไม่พับ ปั้ง นี่ทุบให้ตาย
หลอนไปหมดแล้ว
เขาไม่ยอมจีเราทุกคน
จะเก็บไปไหน
<laughs> แขวะเลย
ไปปาร์ตี้ห้องวีไหม
ปาร์ตี้เลยปาร์ตี้ห้องวีเลย มีใครมีลุกหรือเปล่าเลยไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
ปาร์ตี้ห้องวีไหมไม่
ไม่ทำเรา ให้เขาได้เล่นกันก่อน <laughs> ไฟฉายจงละลายไปซะ
หมูไปไหนหมูไปไหน
ทุบให้ตายนะทุบให้ตายนะ หัวใจจะละลายแล้วทุกคน
ละลายไปแล้วต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้
ไม่มีไฟแดง
อืม
ไฟฉาย
เก็บมาแล้วเหรอ
เก็บมาแล้วทุกคนเก็บมาแล้ว
คนห่วงของนะ คนห่วงของนะไม่โดนลงโทษ
โพลีพอย อุ้มก่อน แต่ตอนนี้เราจะให้เขารอดนะ จะไม่เอาถึงตายนะครับ เอา จ๊ะเอ๋ ทุกคนอยู่ไหน อยู่นี่หมดเลย ลบก่อน เฮ้ยโหเห็นคนกดตายยากก็ชอบกดตี ไม่ให้ป่านแล้ว เย้ เราไม่มีไฟแดงกันก็ไม่เห็นไฟแดงแล้วนะ เออ เป็นผลจาก add-on เรานะทุกคน <laughs> ตรงนี้มีทางไปปะ เราจะดึงหลังเขา โอ้ยผิดทางโอ้โห เอาครับไม่ได้ คนนี้ยังไม่ตายแขวนก่อน โอ้ทรมาน ทีหนึ่งก็เอา ก็ดึงหลังเลยละกัน เอาไปวางไกลๆก่อน ตายยังไม่รู้คนนี้จำไม่ได้ ยังอ่ะ
หนูไม่ค่อยได้แขวนนะหนูแค่ตีล้ม
เนาะ จ๊ะอี
คนนี้แต่คนนี้ตายนะ
เอาตายแล้วเหรอโอ้
อืมอ๋อมีทั้งได้ฮะทั้งเต็มตู้เลย
ยังไม่ตายนะคนนี้
อืม
อุ้มก่อน แขวนเลย
กลางถนนเนาะ
ตกเฟสกันหมดแล้วมั้งเนี่ย
เหลือคนที่สามเนาะ
โอเค
แบบแขวนสี่คนทีเดียวเลยได้ปะ
ทีเดียวตายเหรอ
แบบสวยๆอ่ะเออให้นอนให้หมดแล้วก็แขวนสี่คนแบบว่า แขวนป๊อกแขวนป๊อกแขวนป๊อกอ่ะ
อืมมีคนย่อง
นี่ไง5 ชั่วโมงโคตร perfect game เลย
มีคนแอบตู้ปะเนี่ย <laughs> กรีดทั้งดิสกรีดกันจงกรีดกันนะจงเปล่งเสียงออกมาไอ้ความกลัวออกมานะ
ขอนอนสี่ เศร้าเลยชีวิตนี้มันเศร้าเลย ไม่ใช่ หาย
ไฟฉายละลายไม่ได้ฉายสักติ๊กหนึ่ง
หายหมดละ
<laughs> วิ่งมาหา
ไปจัด ตามละขาดอีกหนึ่งนะ เขาไม่ยอมตายกันจริงๆนะ
อืมไม่ยอมพับ
ครั้ง ทรมานทรกรรมเบอร์แบบ
<laughs> คนนี้ยังไม่ตายขอแขวนก่อนขอแขวนก่อน เอ้าตายแล้วโธ่ไหนบอกไม่ตายไง
ก็ทำที ตบแล้วตบแล้วแหละ
อืม จบละโถ่
อืมวิธีการแกล้งเธอแบบ เหมือนเขาก็เอาไฟฉายมาแล้วก็เอาตีของตกมาแล้ว <laughs> ไม่คิดเลยว่าแบบว่าจะเจออะไรอย่างนี้
เฮ้ยเราปล่อยทันไหมเนี่ยโอ้เราปล่อยน้องพลอยคนเดียว เออเราปล่อยผู้หญิงนะทุกคน อ้าว
ไม่นะน้องพลอย
ลงไปแล้ว ไป นี่เขาเซอร์เขาเอาด่านมา เอาด่านเอาไฟฉายมาอะไรเสร็จสับมาแล้วนะ แต่เผื่อว่าเราชนะไง <laughs> ออกด่านเรานะ เออเราจัดเซตมาแก้โดยเฉพาะนะ ประจวบเหมาะกับ perk ด้วยนะ
เข้าทางนี้
เราชนะทุกคนเราชนะ ออกด่านเรามาแล้วเอ้ย เซตฉากกรีด โอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า